โอเคครับผมโจนะฮะก็ วันนี้นะครับผมอยู่กันที่คอนโดบางแสนนะครับวันนี้เนี่ย เราจะพามาดูนะครับห้องขนาด 27 ถึง 29 ตารางเมตรนะครับของคอนโดชื่อว่า Blue X บางแสนนะครับเดี๋ยว ตามผมมาครับว่าในห้องนี้มีอะไรบ้างครับผมก็ เมื่อเข้ามานะครับเราจะเห็นว่า ทางเข้าเนี่ยจะเป็นประตูนะครับ digital door lock นะครับ แล้วก็เมื่อเข้ามาซ้ายมือนะครับ ตรงนี้จะเป็น ช่องเก็บรองเท้านะครับ แบบนี้นะครับเป็น ช่องอเนกประสงค์ข้างบนเป็นตู้ไฟนะครับผมก็เก็บรองเท้าได้นะครับหรือว่าจะเก็บ หนังสือก็ได้นะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ ในห้องนี้เนี่ยพิเศษนะครับเราสามารถเลือกฟังก์ชันได้ว่าเราจะเลือกนะครับเป็นโต๊ะทานข้าวกับเก้าอี้2ตัวแบบนี้หรือ จะเปลี่ยนเป็นโซฟาก็ได้นะครับแล้วก็ ด้านขวามือผมนะครับตรงด้านนี้เนี่ย เมื่อปิดประตูนะครับเราจะเห็นว่า ด้านนี้จะมีเป็นช่องนะครับสำหรับใส่ตู้เย็นนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นตู้เก็บของนะครับชั้นวางของ ด้านนี้นะครับก็จะเป็น ชุดครัวนะครับแล้วก็ ที่ดูดควันนะครับของตัว MEX นะครับแบบนี้เลยนะครับก็ต้องบอกว่า มีความสวยงามนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับเตาไฟฟ้านะครับ ต้องบอกว่างี้ครับตัว ของที่เห็นในห้องนี้เนี่ยนะครับคือเราได้ตามนี้เลยนะครับ แม้แต่ตัวโคมไฟนะครับด้านบนที่เราเห็นนะครับแล้วก็มีแอร์ให้นะครับ2เครื่องแบบนี้เลยนะครับผม ห้องนี้เนี่ยนะครับเป็นขนาด one bed นะครับกั้นห้องให้ แต่งห้องให้แบบนี้เลยนะครับมีวอลเปเปอร์ให้นะครับก็คือ พูดง่ายๆว่าพร้อมอยู่นะครับเราแค่เตรียมกระเป๋าเข้ามานะครับแล้วก็ตัวห้องนอนนะครับ ห้องนอนเนี่ยเมื่อเราเข้ามานะครับก็จะเห็นว่า มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ มีที่นอนนะครับแล้วก็มีตัว เตียงหัวเตียงให้นะครับมีฟูกให้แล้วก็ ห้องนี้เนี่ยเรามีผ้าม่านให้นะครับแบบ2ชั้นนะครับของโครงการนี้ ต้องบอกว่า ดีมากๆนะครับแล้วก็สวยมากๆโอเคครับตอนนี้เรายังอยู่ที่โครงการ Blue X อยู่นะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย เราอยู่ที่ห้องขนาด50ตารางเมตรนะครับต้องบอกว่าห้องนี้เนี่ยใหญ่มากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าของในห้องที่เห็นเนี่ยคือเราได้แบบนี้เลยนะครับ ลองเข้ามาดูนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับขวามือก็จะเป็นห้องครัวนะครับเป็นชุดครัวแล้วก็มี เหมือนเดิมครับ ที่ดูดควันนะครับของตัว MEX นะครับแล้วก็ซิงค์นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ของห้องนี้เนี่ยนะครับ ตัวพื้นที่เนี่ย50ตารางเมตรเนี่ยแต่โครงการเนี่ยทำเป็น one bed นะครับก็คือมี1ห้องนอนแล้วต้องบอกว่าห้องนอนเนี้ย ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ เมื่อเข้ามานะครับจะเจอโต๊ะทานข้าวนะครับแล้วก็ขวามือนะครับด้านนี้นะครับจะเป็นตัวห้องนอนนะครับซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่ต้องบอกว่าห้องนอนเนี่ย ใหญ่มากนะครับแล้วก็ ห้องนี้เนี่ยความพิเศษคือมีระเบียงที่ยาวนะครับแล้วก็จะเป็น sea view นะครับ ในชั้นที่สูงนะครับตั้งแต่ชั้น 4 ขึ้นไปนะครับก็จะเป็น sea view แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยว ผมพามาดูห้องนอนนะครับว่าห้องนอนห้อง 50 ตารางเมตรเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มันมีความใหญ่มากน้อยแค่ไหน ตามมาครับผม ครับผมโจนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย เราอยู่กันที่โครงการ Blue X นะฮะที่บางแสนนะครับต้องบอกว่าคอนโดเนี่ยนะครับจัดเต็มจริงๆนะครับแล้วก็ ของทุกอย่างนะครับให้นะครับเหมือนกับห้องตัวอย่างเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยราคาเริ่มต้นแค่2ล้านกว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมจะมาเฉลยท้ายคลิปว่า ราคาที่เนี่ยประมาณ2ล้านเท่าไหร่แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามช่องของเราเดี๋ยว ท้ายคลิปนะครับเรามาเฉลยกันนะครับก็ โครงการนี้นะครับเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดเนี่ยฮะเดี๋ยวเราตาม ผมเข้ามาได้เลยนะครับในห้อง โอเคครับแตะหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เปิดเข้ามานะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยครับซ้ายมือนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีช่องนะครับที่สามารถใส่ตู้เย็นได้ ห้องนี้เนี่ยเป็นไซส์ขนาด31ตารางเมตรนะครับเป็น one bedroom นะครับแล้วก็ของที่ให้เนี่ย ก็แบบนี้เลยนะครับผมก็ ห้องนี้เนี่ยมีทั้งโซฟาให้นะครับแล้วก็มีทั้ง ในส่วนของตัวโต๊ะทานข้าวนะครับพร้อมกับเก้าอี้แล้วก็ ห้องนี้เนี่ยพิเศษมากครับเพราะว่ามันเป็นวิวทะเลนะครับเป็น sea view ซึ่งเราสามารถมองเห็นทะเลได้เลยนะครับผม ก็ในห้องนี้เนี่ยตกแต่งให้แบบนี้เลยนะครับ สวยงามมาก แล้วก็สำคัญนะครับมีแอร์ให้2เครื่องนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนนะครับห้องน้ำแล้วก็ระเบียงกันครับผมโอเคครับ โอเคครับผมโจและ Asset Pro นะครับตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ Privé บางแสนนะครับแล้วก็ ห้องนี้เนี่ยนะครับเป็นห้องขนาด34ตารางเมตรนะครับเป็น one bedroom นะครับราคานะครับอยู่ที่ประมาณ2ล้านปลายๆนะครับถือว่าไม่แพงเพราะว่าอะไรครับ โครงการนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เห็นว่า ทุกอย่างในห้องนี้ครับคือโครงการนี้แต่งห้องขายนะครับให้ของเนี่ยเหมือนกับห้องตัวอย่างเลยนะครับยกเว้น prop บางอย่างอย่างเช่นพวก ถ้วยพวกแก้วพวกชามอาจจะไม่ได้ให้นะแต่ว่าพวก built-in ทั้งหมดนะครับพวกโคมไฟเนี่ยคือให้หมดเลยนะครับแล้วก็มีผ้าม่านให้นะครับแล้วก็มี วอลเปเปอร์ให้มีโซฟาให้ด้วยนะครับซึ่งโซฟาต้องบอกว่าใหญ่มากแล้วก็ดูหรูหรานะครับ โอเคแล้วก็ต้องบอกว่าห้องนี้เนี่ยระเบียงก็ใหญ่ด้วยนะครับเป็นวิวเมืองนะครับ โครงการนี้เนี่ยนะครับอยู่ด้านหลังม.บูรพานะครับแล้วก็ใกล้กับห้างแหลมทองนะครับต้องบอกว่าการเดินทางเนี่ยง่ายมากแล้วก็ห่างจากทะเลนะครับไม่กี่กิโลนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ถ้าซื้อช่วงนี้เนี่ย เรามีราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับแค่คุณมีกระเป๋าใบเดียวนะครับสามารถย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นนะครับการันตีค่าเช่านะครับแล้วก็ มีในส่วนของตัวแถมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ด้วยนะครับหรือ โปรโมชั่นอื่นๆนะครับก็ทักเข้ามาที่เพจหรือว่า YouTube ของเราได้เลยนะครับผมเดี๋ยว ผมพามาดูห้องนอนนะครับแล้วก็ ห้องโดยรวมนะครับว่าห้องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างโอเคครับ